สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทา แหล่งรวมพระบ้าน EP ที่ 283 มานะครับ เราเดินทาง 283 EP ครับพี่ๆวันนี้ก็มาเช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ๆทั้งหมด 20 รายการ สวยๆนั่นนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูเพิ่มเติม อยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคาได้พี่ๆหรือพี่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาแล้วแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางให้ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับรายการที่เป็นตรงนี้เลยครับ เป็นองค์นี้เลย เป็นจิ้งจกหลวงพ่อนายครับองค์นี้ เป็นจิ้งจกหลวงพ่อนายไม้งิ้วดำเลยครับองค์นี้ นี่ครับจิ้งจกหลวงพ่อนายไม้งิ้วดำ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยจิ้งจกหลวงพ่อนายไม้งิ้วดำ นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับจิ้งจกหลวงพ่อนายไม้งิ้วดำ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยจิ้งจกหลวงพ่อนาย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่หนึ่ง จิ้งจกหลวงพ่อนายไม้งิ้วดำองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500 บาทครับ500 บาทเลย500 บาทครับ500 บาทสวยเป็นจิ้งจกหลวงพ่อนายไม้งิ้วดำครับองค์นี้รายการที่หนึ่งเลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่สอง รายการที่สองจะเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่หมุนครับตรงนี้ เป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่หมุนเลย นี่ครับเป็นตลับสีผึ้งหลวงปู่หมุน นี่ครับไปสวยแบบนี้ตลับสีผึ้งหลวงปู่หมุน นี่ครับสวยแบบนี้เลย ตลับสีผึ้งหลวงปู่หมุน นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ เอามาเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่2ตลับสีผึ้งหลวงปู่หมุนองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทส่วนตลับสีผึ้งหลวงปู่หมุนครับตรงนี้รายการที่2เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่3รายการที่3จะเป็นรูปภาพเก่าหลวงปู่สวงครับตรงนี้ เป็นรูปภาพเก่าหลวงปู่สวงเลย นี่ครับหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะตรงนี้ รูปภาพเก่าหลวงปู่สวง สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับ รูปภาพเก่าหลวงปู่สวง ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับข้างหลังเป็นล็อกเก็ตครับตรงนี้ รายการที่3รูปภาพเก่าหลวงปู่สวงองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทส่วนนี้เป็นรูปภาพเก่าหลวงปู่สวงครับตรงนี้ รายการที่3เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่4รายการที่4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อตีครับตรงนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อตีคงทองเลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อตีคงทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยเหรียญหลวงพ่อตีคงทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อตีคงทอง สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับเหรียญหลวงพ่อตีคงทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย รายการที่4เหรียญหลวงพ่อตีองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป400บาทครับ400บาทเลย400บาทครับ400บาทสวยแบบนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อตีคงทองครับตรงนี้รายการที่4เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่5รายการที่5จะเป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองครับตรงนี้ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเลย นี่ครับพระสมเด็จลงรักปิดทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยพระสมเด็จลงรักปิดทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้ครับพระสมเด็จลงรักปิดทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่5พระสมเด็จลงรักปิดทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้นะครับเข้าไปสวยแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่6รายการที่6จะเป็นเหรียญกองพันลำปางหน้ากากทองครับตรงนี้เป็นเหรียญกองพันลำปางหน้ากากทองเลย ครับเหรียญกองพันลำปางหน้ากากทอง นี่ครับสวยแบบนี้เลยเหรียญกองพันลำปางหน้ากากทอง นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับเหรียญกองพันลำปางหน้ากากทอง นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการที่6เหรียญกองพันลำปางหน้ากากทององค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทส่วนจะเป็นเหรียญกองพันลำปางหน้ากากทองครับตรงนี้ รายการที่6เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่7รายการที่7จะเป็นปกจิ๋วหลวงปู่ทิมครับตรงนี้ เป็นปกจิ๋วหลวงปู่ทิมเลย นี่ครับเป็นพระปกจิ๋วหลวงปู่ทิม นี่ครับไปใส่แบบนี้เลยปกจิ๋วหลวงปู่ทิม นี่ครับใส่แบบนี้เลยปกจิ๋วหลวงปู่ทิม นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่7ปกจิ๋วหลวงปู่ทิมองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป400บาทครับ400บาทเลย400บาทครับ400บาทส่วนนี้ครับเป็นปกจิ๋วหลวงปู่ทิมครับตรงนี้รายการที่7เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ครับตรงนี้ เป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์จิ้งจอกเลยครับตรงนี้ นะครับเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ นี่ครับ เป็นสีผึ้งนางจิ้งจอกครับตรงนี้ เป็นสีผึ้งนางจิ้งจอกมหาเสน่ห์เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับ รายการที่8สีผึ้งนางจิ้งจอกมหาเสน่ห์องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้นะครับครับไปสวยแบบนี้เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่9รายการที่9จะเป็นตลับยาหม่องหลวงพ่อทาบครับตรงนี้ เป็นตลับยาหม่องหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งเลยครับอันนี้ ครับตลับสีผึ้งหลวงพ่อทาบ นี่ครับสีผึ้งหลวงพ่อทาบ สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับสีผึ้งหลวงพ่อทาบ นี่ครับสวยแบบนี้เลย เป็นตลับเก่านะวันนี้เป็นตลับเก่าเลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการที่9ตลับยาหม่องหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งองค์นี้เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้นะครับนี่ครับไปสวยแบบนี้เลยนี่ครับ ต่อไปรายการที่10รายการที่10จะเป็นตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับตรงนี้ เป็นตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลย นี่ครับตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลยตะกรุดหลวงปู่สุข นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลย นี่ครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับ รายการที่10ตะกรุดหลวงพ่อสุขวัดผักคลองมะขามเฒ่าองค์นี้เป็นเลี่ยมเงินแท้เลยเอาไปในราคาเอาไป 1,200 บาท 1,200 บาทเลยเลี่ยมเงินแท้สวยแบบนี้เลยครับนี่ครับสวยแบบนี้เลย ต่อไป11จะเป็นง่างแม่เปิดพิมพ์โบราณครับตรงนี้ เป็นแม่เปิดพิมพ์โบราณเลย นี่ครับเป็นแม่เปิดพิมพ์โบราณ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับไปสวยแบบนี้เลยครับแม่เปิดพิมพ์โบราณ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับแม่เปิดพิมพ์โบราณ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับเป็นเนื้อสำริดเก่าครับอันนี้เป็นเนื้อสำริดเก่าเลยนี่ครับ รายการ11แม่เปิดพิมพ์โบราณเนื้อสำริดเก่าองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับนี่ครับไปสวยแบบนี้เลยนี่ครับ ต่อไป12จะเป็นพระกิ่งครับตรงนี้ เป็นพระกิ่งสองสีตรงนี้เลยนะครับ อย่าเป็นกิ่งสองกษัตริย์เลย นี่ครับเป็นพระกิ่งสองกษัตริย์ นี่ครับเป็นทองลมดำเลยครับตรงนี้ เป็นเนื้อทองลมดำเลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับ <coughs> สวยๆแบบนี้เลย รายการ12พระกิ่งเนื้อทองลมดำองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600 บาทครับ600 บาทเลย600 บาทครับ600 บาทสวยแบบนี้นะครับ ครับสวยแบบนี้เลย ต่อไป13 13จะเป็นพระสมเด็จหยกเขียวครับตรงนี้เป็นพระสมเด็จหยกเขียวเลย ครับเป็นสมเด็จหยกเขียว สวยๆแบบนี้ครับสมเด็จหยกเขียว นี่ครับสวยแบบนี้เลยสมเด็จหยกเขียว นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ 13 สมเด็จหยกเขียวองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาท600บาทสวยแบบนี้นะครับนี่ครับสวยแบบนี้เลย ต่อไป 14 จะเป็นถุงแม่ชีบุญเรือนครับองค์นี้ เป็นถุงแม่ชีบุญเรือนเลย นี่ครับเป็นถุงแม่ชีบุญเรือน สวยๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับเป็นรูปภาพเก่ามีเบี้ยครับตรงนี้ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการ 14 ถุงแม่ชีบุญเรือนถุงนี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้นะครับเป็นถุงแม่ชีบุญเรือนครับตรงนี้ รายการ 14 เลยนี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนี่ครับ ต่อไป 15 จะเป็นสมเด็จกุวัดระฆังครับตรงนี้ เป็นพระสมเด็จกุวัดระฆังแล้วเลี่ยมไปสวยแบบนี้เลยครับ ครับพระสมเด็จกุวัดระฆัง นี่ครับเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ เลี่ยมไปสวยแบบนี้เลยครับ เลี่ยมสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนี่ครับ <coughs> นี่ครับสวยแบบนี้เลย <coughs> รายการ 15 พระสมเด็จกุวัดระฆังองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป500บาทครับ500บาทเลย500บาทครับ500บาทสวยแบบนี้นะครับเอาไปสวยแบบนี้เลย ต่อไป16 16จะเป็นกระดูกปั้นเหน่งแกะหน้าเสือครับตรงนี้ เป็นกระดูกปั้นเหน่งหน้าเสือเลย กระดูกปั้นเหน่งหน้าเสือ สวยๆแบบนี้ครับกระดูกปั้นเหน่งหน้าเสือ นี่ครับไปสวยแบบนี้เลย นี่ครับกระดูกปั้นเหน่งหน้าเสือ นี่ครับ <coughs> ข้างหลังเป็นแบบนี้เลย นี่ครับข้างหลังเป็นแบบนี้เลยครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลย นี่ครับ ครับหนังเสือสวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ16กระดูกปั้นเหน่งหน้าเสือองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้นะครับกระดูกปั้นเหน่งหน้าเสือครับองค์นี้ รายการ16เลยนี่ครับ ต่อไป17 17จะเป็นเขี้ยวครับองค์นี้ เป็นเขี้ยวเลย นี่ครับเป็นเขี้ยวสวยแบบนี้เลยครับ ครับเป็นเขี้ยวสวยแบบนี้เลย นี่ครับเป็นเขี้ยวสวยแบบนี้เลยครับ นี่ครับเป็นสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยแบบนี้เลย นี่ครับ รายการ17เขี้ยวอันนี้เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้นะครับเป็นเขี้ยวครับอันนี้รายการ17เลยนี่ครับ ต่อไป18 18จะเป็นเขี้ยวหมูตันครับอันนี้ เป็นเขี้ยวหมูตันเลย นี่ครับเขี้ยวหมูตัน สวยๆแบบนี้ครับเป็นเขี้ยวหมูตัน นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยเขี้ยวหมูตัน นี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับเขี้ยวหมูตัน นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการ18เขี้ยวหมูตันอันนี้ เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้ครับเป็นเขี้ยวหมูตันครับวันนี้ รายการ18เลยนี่ครับ ต่อไป19จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมด้ามเขี้ยวแกะหนุมานครับตรงนี้ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมแกะหนุมานเลย นี่ครับเป็นด้ามแกะหนุมาน นี่ครับสวยแบบนี้เลยเป็นมีดหลวงพ่อเดิมครับเล่มนี้ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมเลย นี่ครับมีดหลวงพ่อเดิม นี่ครับสวยแบบนี้เลยมีดหลวงพ่อเดิม นี่ครับสวยแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ รายการ19มีดหลวงพ่อเดิมเขี้ยวแกะหนุมานเล่มนี้เอาไปในราคาเอาไป600บาทครับ600บาทเลย600บาทครับ600บาทสวยแบบนี้นะครับเป็นมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้รายการ19เลยนี่ครับ <coughs> ต่อไป20จะเป็นพระอินทร์ทรงช้างสามเศียรครับตรงนี้ เป็นพระอินทร์ทรงช้างสามเศียรครับตรงนี้ นี่ครับช้างเอราวัณสามเศียรเลย นี่ครับเป็นพระอินทร์ นี่ครับพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียร นี่ครับสวยแบบนี้เลยพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียร นี่ครับสวยแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆเก่าๆครับตรงนี้ สวยๆเก่าๆเลยนี่ครับ ครับสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้เลย <coughs> นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย รายการ 20 พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียรองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไป 1,500 บาท 1,500 บาทเลย 1,500 บาทครับตรงนี้ เป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณสามเศียรรายการที่ 20 เลยนี่ครับ <coughs> ก็จบแล้ว 20 รายการที่นำพี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูไหนเพิ่มเติมเราสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 063 4789 454 ได้เลยนะครับ แอดเข้าสอบถามพูดคุยเข้ามาต่อรองราคานะพี่ๆองค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับแอดมาสอบถามกันได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไร หรือที่ท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก EP ไหนรายการที่เท่าไหร่ <coughs> ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางก็มีไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทา แหล่งรวมพระบ้าน EP นี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกัน EP หน้าครับสวัสดีครับ